เฮ้ยพวกคุณที่เดินผ่านไปผ่านมาน่ะ
เออ พวกมึงนั่นแหละ
อยากได้ Robux ราคาถูกปะล่ะ ผมขอแนะนำ MeetingStore ร้านรับเติม Robux ราคาถูก เริ่มต้นเพียง 8 บาทเท่านั้น <gasps> แบบ ID บวก pass พี่ฮะพี่ฮะผมอยากได้แบบเติมเกมด้วยอะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยน้องชาย เพราะ Meeting Store นั้นรับเติม game pass ของ map Blox Fruit และ King Legacy และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ รับกดผลปีศาจใน map Blox Fruit อีกด้วย อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ลิงก์ Discord และแฟนเพจอยู่ใต้คลิปเลย ในช่วงนี้ทุกคนอาจจะรู้ข่าวกันแล้วว่าการอัปเดต 17.3 ของ Blox Fruit มันเป็นยังไง ใช่ครับผม มันเลื่อน <sighs> ไอ้กวกเอ้ยอุตส่าห์รอตั้งนานนึกว่าจะอัปเดตวันที่ 2 ไหนมึงมาเหลี่ยมกันอย่างนี้ล่ะ แต่ไม่เป็นไรครับไหนๆมันก็เหลี่ยมมาขนาดนี้แล้ว งั้นกูจัดให้เลย ความเหลี่ยมของเกม Blox Fruit แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้เอามาหมดนะ ผมเอามาแค่บางอันในกรณีที่มันเหลี่ยมจัดๆอะเหลี่ยมสุดๆไปเลยอะเพราะนั้นช่วยใช้จักรยานในการดมกาวกันทุกคนด้วยนะครับ แล้วก่อนไปดูคลิปนี้กันช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เวลาคนคนนี้ด้วยเลยนะครับถ้าเกิดพร้อมกันแล้วไปดูกันเถอะ อย่างแรกผมก็ต้องพาทุกคนย้อนกลับไปยุคที่ทุกคนยังเป็นลิง อันนั้นมันก็ย้อนไกลไป ใช่แล้วเราก็ต้องย้อนกลับไปที่ไอช่องเอ๋อนี่มันเพิ่งทำคลิป Blox Fruit แรกๆ นี่ไงคลิปนี้แหละ
ฮ่าฮ่าวันนี้มาแปลกใช่ปะล่ะ ปกติจะอยู่ New World อันนี้กลับมาโลกปกตินะครับผม
มึงใครเนี่ย นี่กูเหรอเนี่ย โอ้สภาพไอ้กวกเอ้ยทำตัวอะไรของมึงเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วกูขอลองเลียนแบบเสียงหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง ฮ่าฮ่าวันนี้มาแปลกใช่ปะล่ะ ปกติจะอยู่ New World แต่ครั้งนี้กลับมาโลกปกตินะครับผม กูว่ามันไม่ได้ กูทำอะไรของกูอยู่เนี่ย แล้วว่าพวกเราเข้าเรื่องกันดีกว่า คุณยังจำ Blox Fruit ตอนแรกได้ปะครับ ที่สมัยก่อนใช้ชื่อว่า Blox Piece น่ะ และใช่แล้วสิ่งที่กูกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือการดูดคลิปของช่องตัวเองมาลงนั่นแหละ คือในสมัยนั้นน่ะที่ Blox Fruit มันเปิดมาแรกๆน่ะ บอกได้เลยว่ามันเป็นเกมที่แบบโคตรเปิดโลกใบนี้เลยอ่ะ เกมวันพีชในตอนนั้นอ่ะมันน้อยที่สุดเลย แต่ถ้าเกิดให้เทียบกับตอนนี้เหรอ เลื่อนหน้าเกม Roblox กูเจอแต่วันพีชอะไรวะเนี่ย แต่พวกเราไม่ได้สนใจเรื่องนั้น สิ่งที่เราจะสนใจของมันเลยก็คือ ความเหลี่ยมในการอัปเดตของ Blox Fruit นั่นเอง ปกติไอเกมหานี่น่ะพอมันเปิดมาแรกๆน่ะอัปเดตรัวชิบหายเลย อัพโหดเหมือนโกรธเมียเหมือนมันไปโกรธใครมาแม่งอัพรัวๆเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนั้นน่ะเหมือนผู้พัฒนาเกมกำลังดมอะไรอยู่อะแล้วมันดีดมากเลย นี่สินะที่เขาเรียกว่าตั้งแต่กัญชาสุกเสรีทุกคนก็อารมณ์ดีกันทั้งวันเลย นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปว่าแรกๆน่ะมันดีดชิบหายเลยในการอัปเดต แต่มันมาถึงจุดหนึ่งเท่านั้นแหละ ที่มันจะเริ่มเหลี่ยมพวกเราแล้ว มันเป็นอาการช่วงแรกในการเหลี่ยมของทางผู้พัฒนาเกม นั่นก็คือ การมาถึงของโลก 2 คุณยังจำได้ไหมใครที่เล่นทันยุคนั้นพวกคุณเข้าใจกันดี ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง สิ่งที่หลายคนทำกันตอนนั้นรวมถึงกูด้วย นั่นก็คือ เดินวนอยู่บนเกาะลอยฟ้าที่กำลังสู้กับ God เอลเนลอย่างเมามันและแม่งไม่อัปเดตโลก2มาสักที ใช่แล้วล่ะพวกคุณฟังไม่ผิดหรอกแม่งไม่อัปเดตโลก2สักทีกรณีเหมือนตอนนี้เลยเลื่อนอยู่นั่นแหละเลื่อนอะไรนักหนาว่ากูอยากเล่นแล้วตอนนี้ทุกคนเข้าใจได้เพราะว่าเขาอยากทำให้เกมออกมาดี แต่รู้สึกว่าการเลื่อนของมึงนี่เหตุผลเหมือนเดิมมากเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราให้อภัยกันได้ใช่ไหมล่ะทำไมผมถึงบอกว่าเหตุผลเหมือนเดิมล่ะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับคือภาพนี้นะมันเป็นของล่าสุดก่อนอัปเดต 7.3 คือให้สรุปง่ายๆเลยก็คือเขาอยากจะทำให้เกมมันดูดีมากขึ้น หรือว่าพัฒนาแบบได้รับประสบการณ์มากขึ้น บางอย่างก็ทำไม่เสร็จ มันก็ปกติใช่ไหมล่ะครับสำหรับการอัปเดตเกมอาจจะมีข้อผิดพลาดล่าช้าบ้างไม่เป็นไรครับผม
แต่พวกคุณลองย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้วสิ เหตุผลคุ้นๆเนาะ
อีคนเรามีข้อผิดพลาดกันได้ พวกคุณคิดว่ามันจบแล้วเหรอ ยังอาการเหลี่ยมของ Blox Fruits น่ะมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นต่างหากล่ะ ในช่วงแรกๆหลังจากที่โลก2อัปเดตมาทุกคนก็ต่างไปทำคอนเทนต์กันอย่างมากมาย หาดาบ3ดาบ หรือว่าฟาร์มเวลกันอย่างเมามันสำรวจ map ใหม่ต่างๆ ว่ามันมีอะไรให้ทำมั่ง ก็เป็น patch ที่กินเวลาของท่านผู้ชมไปมากอยู่พอสมควรเลย patch นี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มันยังไม่โชว์ความเหลี่ยมให้เราเห็น แต่หลังจากนั้นน่ะ รู้เรื่องเลย อาการมันเริ่มออกยังไงล่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นอะไรที่ฮือฮากันมาก เพราะว่าผลโอเปจะมา แล้วก็ raid บอสรอจะมาด้วยไงฟังแค่นี้แล้วก็อยากเล่นแล้วใช่ปะล่ะ เพราะตอนนั้นเนี่ย raid บอสรอเป็นอะไรที่โคตร โคตรยาก และไม่ใช่แค่นั้น raid บอสรอไม่พอ การทำผลตื่นอีกด้วย แต่ทุกอย่างจะโดนหยุดไว้ เนื่องจากผู้พัฒนาเกมบอกว่า ขอเลื่อนวันอัปเดตนะครับพอดีทำไม่ทันจริงๆ
เฉีย
<laughs> เกมนี้มันเกมโคตรดีเลยด้วยว่ะ กูจำได้เลยนะ ตอนนั้นกูจะเตรียม stream แล้วอยู่ดีแม่งก็เลื่อนขึ้นมา ไอ้เหลี่ยมไอ้น่าเกลียดเฮ้ยต่อยกับกูมาผู้พัฒนา และหลังจากที่อัปเดตบอสรอ แล้วผลปีศาจตื่นมาแล้ว อาการของโลกเหลี่ยมมันก็เริ่มออกอาการ นั่นก็คือการดอง patch เป็นเวลา10 กว่าปีแม่งกว่าจะอัปเดต คือตอนนั้นคิดอยู่เลยนะว่า ชาตินี้จะได้อัปเดตปะวะ คือแม่งรอนานมากอะรอนานสุดๆไปเลยอะรอนานเหมือนรอคนที่ชอบตอบแชทกูเลยอะไอชิบหายเอ้ย อย่างน้อยการรออัปเดตนานอ่ะมันก็ยังพอรอได้ เพราะว่า Roblox น่ะมี map อื่นให้เราเล่นรออีกเยอะ แต่ว่าการที่เรารู้ว่าอัปเดตแล้วแม่งเหลี่ยมเนี่ย มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยหลายครั้งมากที่ผู้พัฒนาเกมอาการเหลี่ยมมันเริ่มกำเริบขึ้นมา แบบร้ายแรงสุดๆ แบบบอกว่าอัปเดตมาแล้วขอเลื่อนไปอีก1 เดือนแล้วกันนะเฮ้ย1 เดือนแม่มึงดินั่นแหละครับผมและเหตุผลที่เขาเลื่อนเหตุผลเหมือนกันเลยครับเราอยากให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์แบบเต็มที่ และอันนี้ก็ยังทำยังไม่เสร็จโอเคเราให้อภัยได้ แต่มึงเหลี่ยมคือไงมึงจะบอกวันอัปเดตมาก่อนทำไมทำให้หวังแล้วก็จากไปไอ้เหลี่ยมไอ้น่าเกลียดแต่ตอนที่มันอัปเดตโลก3มาตอนนั้นผมเลิกเล่นไปผมก็ไม่รู้ว่ามันเหลี่ยมแบบนี้หรือเปล่าใครที่รู้ว่าตอนอัปเดตโลก3มันเหลี่ยมแบบนี้ก็สามารถเมนไว้ได้นะครับเพราะอาการเหลี่ยมมันเริ่มกำเริบแล้ว แล้วผมก็เพิ่งกลับมาเล่นตอน patch นี้นี่แหละ จนมันเริ่มประกาศว่ามันจะอัปเดตในวันที่2 สิงหาและอย่างที่ทุกคนรู้กันดีก็คือ
แม่งเลื่อนครับ
และเหตุผลที่เลื่อนก็คือเหมือนเดิมเลยครับเราอยากให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์มากยิ่งขึ้น และอันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จอ่ะขอโทษทีนะตัวเอง <laughs> คำพูดมึงคือคนนะ แต่ไม่เป็นไรเราให้อภัยได้ เรารอกันได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะแค่1 อาทิตย์เองอ่ะ1 อาทิตย์จริงๆนะ
แต่ดูนะว่ามันจะเลื่อนอีกไหม
อย่างน้อยมันก็บอกนะว่าเลื่อนเพราะเหตุผลอะไรอ่ะ ซึ่งที่ผมอ่านมาคร่าวๆน่าจะมี remodel ผลปีศาจใหม่ แล้วก็ raid ผลโมจิตื่น และบอสของผลโมจิตื่น แค่ฟังแค่นี้ผมก็รอได้แล้วแค่1 อาทิตย์เองอ่ะ อุ๊ย ผลโมจิตื่นโคตร cool เลยอ่ ในที่สุดกูก็จะได้ไม่เห็นเอฟเฟกต์อะไรที่มันเหมือนตดสักที yes ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังจำได้ในคลิปที่ผมมโน skill ผลโมจิ สิ่งเดียวที่ผมอยากให้เปลี่ยนเลยก็คือเอฟเฟกต์ตด ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าหมายถึงอะไรก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็มี re skill ผลปีศาจใหม่ ซึ่งมันก็เห็น spoil มาแล้วล่ะว่ามีผลแมกมาผลไฟ ผลน้ำแข็ง ผลแสง แล้วก็น่าจะมีผลฟีนิกซ์ V1 ด้วยนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดอะนะ พูดมาขนาดนี้ตื่นเต้นกันใช่ไหมล่ะ แต่สิ่งที่ทุกคนรู้กันดีก็คือ แม่งเลียดครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเลย แม่งเหลี่ยมหรือมันบิดกูนั่นแหละ เฮ้ย พูดแล้วก็อยากเล่นปะโถเอ้ยคร่าวๆของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็กูมาบ่นเฉยๆนั่นแหละ แล้วก็มาบอกเล่าว่ามันเหลี่ยมเป็นยังไงท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับการเหลี่ยมครั้งนี้ และท่านผู้ชมรออะไรอยู่ในอัปเดต 17.3 ก็สามารถเม้นไว้ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ WhiteLight Kung คนนี้ด้วยเลยนะครับ เพื่อจะได้มีผลงานดีๆ ออกมาเยอะๆแต่ก็ไม่รู้ว่าผลงานมันดีป่ะนะอีอีเฮ้ยกูไม่มีหน้า แต่ก่อนจะจากไปนะไอ้พวกกัวมาสุ่มผลปีศาจกันหน่อยดีกว่าเพื่อเราจะได้ผลโมจิ แล้วเราจะได้รอ 17.3 ได้อย่างง่ายๆลืมบอกไป ผมเวลตันแล้วนะ โคตร cool เลยเนี่ย แล้วผลมังกรเนี่ยก็โอ้โหฟาร์มมาตันแล้วด้วย โคตร cool เลยว่ะแม่ฟาร์มมาดีขนาดนี้สุ่มก็ต้องได้ผลดีป่ะ ผลดีชัวร์ๆแต่ก่อนจะสุ่มขอดูหน่อยว่าผลที่อะไรขายบ้างเอ้ยเพิ่งรีไปด้วย มา ผลสั่นสะเทือน เฮ้ยไม่มีโมจิเลยเหรอเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรสุ่มแม่งเลย เฮ้ยไอ้แก่ขอสุ่มหน่อยมาไอ้แก่กดสุ่มไปแม่งเลย โอ้ประตู โอ้ประตู โอ้ประตูเอาล่ะเราจะทำไงกับประตูนี้ดีนะ นี่ไงวางไว้หน้าแมนชั่นคงไม่มีใครมาเก็บหรอกเพราะมันเซอร์ VIP กูยังไงล่ะแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมว่าผมจะพูดอะไรบ๊ายบายครับผม